มนเป็นคุณแม่ลูก 3 ค่ะ และเป็นเจ้าของน้ำหนัก 19 กิโลที่หายไปจาก 72 เหลือเพียง 53 หายไปทั้งหมด 19 กิโลด้วยผลิตภัณฑ์ของ Pananchita ค่ะ มนจะบอกว่าตัวมนลดยากมากนะคะ แต่ 2 ตัวนี้นะคะทำถึงทำเกินเป็นไฟเบอร์เพอร์เบอรี่ที่มีพี่อ้ำพัชราภาอยู่หน้ากล่องนะคะ และตัวนี้คือเอสชัวร์พลัสเป็นแคปซูลค่ะ ที่จะทำให้เราค่อยๆ ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กลงค่ะ ทานคู่หูคู่เทพคู่นี้นะคะ เพียงแค่เดือนหนึ่งก็รู้เรื่องจะสาธิตวิธีการทานง่ายๆให้ค่ะเอสชัวร์พลัสค่ะ 1 ซองมี 7 เม็ด วิธีการกินคือกิน 1 เม็ดก่อนอาหารกลางวัน 15-20 นาทีค่ะแล้วก่อนที่เราจะทานอาหารนะคะ มื้อกลางวันนะคะมนก็เอาเข้าปากก่อน กินน้ำตามได้เลย กินไปแล้ว 7 วัน ถ้าใครที่อยากลดเร็วๆ วันที่ 8 เพิ่ม 1 เม็ดก่อนอาหารมื้อเย็นด้วยก็ได้ค่ะ ส่วนก่อนนอนนะคะ ให้เพอร์เบอรี่ดูแลค่ะ 1 กล่องมี 7 ซองค่ะ วิธีการทานก็คือฉีกซองในน้ำอุณหภูมิห้องหรือน้ำเย็นก็ได้นะคะเพอร์เบอรี่เป็นไฟเบอร์สัญชาติอเมริกา ชงดื่มทานวันละ 1 ซองก่อนนอน เช้ามาเกลี้ยงโล่งใส่เสื้อผ้าสบายตัว กล่องนี้ทีเด็ดอยู่ที่เบอร์รี่ 8 สายพันธุ์นำเข้าจากอเมริกาค่ะ ช่วยในเรื่องระบบลำไส้ดีมาก และมีจุลินทรีย์ดีที่ร่างกายผลิตเองไม่ได้ ใส่เข้าไปอีกด้วยนะคะ เรียกว่าสุขภาพดีเริ่มจากลำไส้ กล่องนี้คือตอบโจทย์สุดๆ รสชาติไม่ต้องพูดเยอะเพราะอร่อยมาก แบบหวานอมเปรี้ยว สดชื่น ไม่ฝืนทาน แต่อยากทานทุกวันเลยค่ะ จากใจคนที่ตัวเล็กลง 19 กิโล จากคู่เทพ Pananchita มั่นใจมากว่าล้มช้างสบายๆ